เอาละครับ ตอนนี้อยู่กับผม Obliviate วันนี้ผมจะมาจัดอันดับหนัง 5 หนังเก่าที่คุณอาจไม่เคยดู 5 อันดับนี้เป็นหนังที่ผมชอบส่วนตัวนะครับ และอยากแนะนำที่ผมทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมา เพราะอยากให้ทุกคนได้ดูหนังเหล่านี้ เพราะบางเรื่องก็เป็นตำนาน ยังมีการพูดถึงอยู่ในยุคปัจจุบัน อันดับที่ 5 Point Break เป็นหนังปี 1991 แต่เรื่องนี้มีภาครีเมคด้วยนะ เมื่อปี 2015 แต่วันนี้ผมจะพูดถึงภาค original พระเอกเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษ FBI หรือคีอานู รีฟที่ทุกคนรู้จักนั่นเอง เป็น FBI หน้าใหม่ไฟแรงเพิ่งจบจากการฝึกเป็น FBI ต้องมามีคู่หูที่เป็นรุ่นลุงที่หมดไฟในการทำงาน พวกเขาได้มาทำคดีปล้นธนาคาร และหลังจากได้สืบหลักฐานต่างๆ ก็รู้ว่ากลุ่มอาชญากรพวกนี้คือนักกีฬาเล่นกระดานโต้คลื่น พระเอกเลยต้องปลอมตัวเพื่อแฝงเข้ากลุ่มกระดานโต้คลื่น เรื่องนี้สนุกมากครับ ต้องเลือกระหว่างเพื่อนหรือหน้าที่ สไตล์อารมณ์หนังแอคชั่นยุค 90 ยิงกันกระจาย
Are surfers.
Feel what the wave is doing, then accept its energy.
อันดับที่ 4 Speed เป็นหนังปี 1994 มี 2 ภาค ภาคที่ผมจะมาเล่าคือภาคแรก เมื่อพระเอกหรือคีอานู รีฟอีกแล้ว ยุคนั้นแกเล่นหนังเยอะมาก คือพระเอกนี่เป็นตำรวจ LA ตัวร้ายได้เอาระเบิดไปติดไว้กับรถประจำทาง เป็นการเรียกค่าไถ่ ซึ่งรถต้องวิ่งด้วยความเร็วไม่ต่ำกว่า 50 ไมล์ต่อชั่วโมง ไม่งั้นมันจะระเบิด พระเอกต้องเป็นคนคอยช่วยผู้โดยสารออกจากรถ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น ตัวร้ายไม่ให้ใครได้ออกจากรถจนกว่าจะได้เงิน รถก็ต้องวิ่งไปอย่างนั้น รถติดก็ต้องชน แล้วก็ลดความเร็วไม่ได้ด้วย ผมชอบนะ พล็อตเรื่องสนุกดี ยิ่งรถวิ่งปัญหามาจากไหนเยอะแยะไปหมด ดูเพลินดี อันดับที่ 3 Braveheart หรือแปลไทยว่ากล้าหาญหัวใจ <laughs> แปลได้ตรงมาก เป็นหนังปี 1995 ศตวรรษที่ 13 ในสกอตแลนด์ ที่ตอนนั้นโดนอังกฤษปกครอง ชาวบ้านต่างถูกทหารอังกฤษข่มเหงรังแก แต่เมื่อเมียพระเอกได้ถูกทหารอังกฤษทำร้ายและฆ่าจนทำให้พระเอกได้ก่อกบฏเป็นผู้นำล้างแค้นพวกอังกฤษ และต้องการอิสรภาพให้กับสกอตแลนด์ มันก็คือชาวบ้านสู้กับทหาร ยังไงก็แพ้ แต่ด้วยความต้องการอิสรภาพ มันจึงเป็นเสน่ห์ของหนังเรื่องนี้ ดูแล้วรู้สึกถึงความรักชาติ ตายก็ยอมเพื่ออิสรภาพ และช่วงท้ายผมนี่น้ำตาไหล มันเป็นความอัดอั้นมาก ซาบซึ้ง จนเข้าใจความหมายที่แท้จริงของชื่อหนัง ไม่ควรพลาดเลยครับ อันดับที่ 2 Back to the Future เป็นหนังไตรภาคที่มี 3 ภาคต่อกันเป็นเรื่องราว เรื่องนี้ผมชอบเท่ากับอันดับหนึ่งเลยนะ แต่มันคนละอารมณ์คนละแนวเลย เป็นหนังปี 1985 อย่างเก่า หนังเรื่องนี้เซตเป็นปีปัจจุบันในตอนนั้น ปี 1985 พระเอกเป็นเด็กมัธยมม.ปลายที่แสนจะห้าว เขาดันมารู้จักดร.เอมเมต บราวน์ นักประดิษฐ์สติเฟื่องที่ได้สร้างเครื่องเดินทางข้ามเวลา แต่เมื่อเกิดเหตุผิดพลาดทำให้พระเอกได้ย้อนเวลาไปยุคที่พ่อแม่เขาอายุเท่าเขา แต่ไม่สามารถกลับได้ เพราะเครื่องไม่มีเชื้อเพลิงในยุคนั้น เรื่องยิ่งวุ่นวายไปอีก เมื่อเขาดันไปทำเรื่องที่ต้องให้มีผลตามมาในยุคที่เขาอยู่ เขาจึงต้องขอความช่วยเหลือกับดร.เอมเมต บราวน์ที่อยู่ในยุคนั้น เพื่อช่วยสร้างเชื้อเพลิงเครื่องข้ามเวลาให้ ตอนดูครั้งแรกผมไม่ได้นอนเลย 3 ภาครวด ผมดูหลายรอบมากๆ แต่ละภาคอยู่คนละยุคเลย มีภาคที่ไปอนาคตก็คือปี 2015 คนคิดเรื่องก็จินตนาการไว้ว่า 2015 จะมีรถบินได้ หรือรองเท้าผูกเชือกเอง ซึ่งมันก็มีรองเท้าแบบนั้นออกมาจริงๆ ในปี 2016 ชื่อรุ่น Nike Max Back to the Future
Yet. Back to the Future.
และอันดับที่ 1 ก็คือ Shawshank หนังปี 1994 หนังเรื่องนี้เป็นหนังขึ้นแท่นอันดับหนึ่งใน IMDb ที่ดีที่สุดและไม่มีเรื่องไหนมาล้มได้ พระเอกเป็นนายธนาคารถูกตัดสินให้ติดคุกจากคดีฆ่าเมียตัวเองกับชู้ ทั้งที่เขาไม่มีความผิด พระเอกจึงต้องพยายามดิ้นรนให้อยู่รอดภายในคุกที่ทั้งเถื่อนดิบ จนเขาได้ใช้ความสามารถที่เป็นนายธนาคารให้ผู้คุมหนีภาษีจากรัฐ และเรื่องก็ถึงหูพัสดี พระเอกจึงได้เปลี่ยนตำแหน่งไปทำงานบัญชีเพื่อช่วยพัสดีฟอกเงิน จนทำให้คุกชอแฮงได้เปลี่ยนไป เรื่องนี้มีหลายปมมาก แต่ก็จบเฉลยทุกปมที่อยู่ในใจ หนังเรื่องนี้เป็นหนังดราม่า เป็นการดูแล้วมีความหวังจากความมืดมนในชีวิต หนังดีจบสวยไม่มีอะไรคาใจ หนังค่อนข้างยาว ว่างจริงๆค่อยดูนะครับ แต่ confirm ได้เลยว่าดีมากๆ ประทับใจสุดๆ very good
Guess it comes down to a simple choice, really.
เป็นไงบ้างครับกับ 5 อันดับหนังเก่าที่ผมมาแนะนำในวันนี้ หากเพื่อนๆชอบหนังเรื่องไหนเป็นพิเศษ มีเรื่องอื่นๆที่อยากจะแชร์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม